ทางผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะไปเดินทางติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญที่จังหวัดตราดค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตเก้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกสองพร้อมด้วยนายจำเริญแหวนเพชรผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเดินทางติดตามการปฏิบัติราชการตามนโยบายของรัฐบาลของหน่วยงานในจังหวัดตราดค่ะโดยมีส่วนราชการกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้มีการตรวจติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลในหลายประเด็นโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนำเสนอผลการดำเนินงานประกอบด้วยการเบิกจ่ายงบประมาณของจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดซึ่งจังหวัดตราดก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการจำนวนกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทค่ะมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้วนะคะร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์แปด ซึ่งก็ต่ำกว่าเป้าหมายอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ภาพรวมนอกจากนี้นะคะยังมีการติดตามโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะรวมทั้งโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจังหวัดตราดดำเนินการแล้วเสร็จ แปด โครงการนะคะนอกจากนี้ก็มีการติดตามในโครงการต่างๆได้แก่โครงการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้มีการเลือกพื้นที่เป้าหมายไปแล้วรวม แปด แปลงเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบหก ไร่ สี่สิบ ตารางวาโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบและการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลกิจกรรมที่สองก็สร้างพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่มีเป้าหมายดำเนินการ สิบสี่ แปลงมีการขุดปรับพื้นที่บ่อไปแล้วทั้ง สิบสี่ แปลงค่ะนอกจากนี้ยังมีการติดตามการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ของพื้นที่จังหวัดตราดโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะรวมทั้งการแก้ไขปัญหาและก็บรรเทาค่าครองชีพของผู้บริโภคด้วยค่ะ